มึงกับย่า มึงนี่กับบ่เขา
อุ้ย เฮ็ดอีหยัง
เดี๋ยวมันอยู่นี่
เป็นละงะ
สางมันก็น้ำซอยแล้วก็คือว่าซีหนึ่งอยู่ดอก
ขั้นหุ่ม
ใส่มันก็ขี้เมียงอบอย่างครึ่งๆลงพุ่นน่ะ เรายันบ่คันเราก็มาซ้ำมาอีกจูงว่ามันอ่อนมาอีกนะ
งวด
แต่ว่างวดนี้ก็ว่าเพิ่นงวดนั้น
ผ่านมา
งวดนี้เราก็ซ้ำหมดแล้วล่ะ
ครับ
ซ้ำหมดแล้วแล้วเราก็เห็นแล้ว
ฝันดีบ่พ่อได้จากที่ปล่อยตัวเลขออกไป
ว่าฟันอีหยังดิสามคืนมานี่นะ
เนาะ
เลขก็ซื้อแล้วก็เลขคือกันล่ะ
อืม
ซื้อแล้วมันเช้าแล้วมันซื้อเติมอีก
เติมตัวใดเน้นตัวใด
เน้นแต่ตัวเก่านั่นล่ะ
สี่ตัวนั่นบ่
เลขที่ตัวละซับบอกอยู่แน่น สามตัวก็ ตัวบ้านนี่เขาจะว่ามันเตรียมเนี่ยนั่น เก้าเก้า ว่านั่น8 5 5 8เตรียมนี่จะไปที่ใต้เยอะไปนั่น ต้องหาเที่ยงมาได้จะจักว่าจะจังไหนบ้างแต่ว่าเลขคู่ก็มีอยู่
858บ่ครับติ
8 5 8 8 5หลังก็ เจ้าว่าซื้ออะไรซื้ออะไรอาจจะหาซื้อตั้งไม่หรอท่าน เลขตัวบอกกันละเลขสี่ตัวแล้วมาจับบอกคือเก่าละสี่แบบ คือแบบบอกว่านั่นละ
เพิ่นปัญหาอีหยังก็คือพ่อที่ ปู่ให้ปัญหาไหมคะที่ พ่อลองเผาความด้วยล่ะค่ะ
งวด บางเรื่องกันบ่
ค่ะบ่งวดนี้ล่ะค่ะ
งวดนี้งวดนี้ค่ะ
โอ้งวดนี้เราให้เส้นทางเด้
ค่ะ
อ๋อเป็นทาง
เอาเส้นทางเส้นทางตัว
เดี๋ยวเด้อพ่อ เดี๋ยวเด้อพ่อเด้อ
เส้นทางตัว
เอา มาฟังปัญหาชัดๆครับ
อู้ได้แบน โทรศัพท์ไปหูงงมาตั้งแต่เช้านี่มึงดูหน่อยมันสิเบิดเบียดมาซัดเอาเฮ็ดได้ไหมนะซื้อไหมมึง
อันคลิปที่ผ่านมานี่ FC คอมเมนต์เขามาว่าโอ้ยว่าซั่นคือบ่บอกให้พ่อนั่งอยู่กับหมองแน่ว่าซั่นเล่าย่างไปย่างมาหน้างอกหลังวินเด้ว่าซั่น
บ่
หนู FC วิน
อันฟังปัญหาเล่าบ่เข้าใจว่าซั่น
ผม บ่ บ่เพื่อนผมนี่ผมอยากให้พะยางบอกอย่างว่านะปู่ละมักเพราะว่าเราอยากเฮ็ดอยากสร้าง
เออเห็นแล้ว
ซี่ไปมองนั่นซี่ไปมองนี่ไปเรื่อยนะ
เออเออ
ให้พี่น้องเข้าใจเด้อบักหลาเด้อซั่น
ครับ
คันว่าอยู่หม้องเก่ามันก็เห็นแต่หม้องเก่าเห็นนั่นนั่นนี่
อ๋อ ครับเฮากะ
อ๋อ
นี่อยู่ส่วนมากเราอยากโซ่พญานาคนี่ให้เราก็
ครับ
โอ้
เด้อเด้อ
เอา
ผมเห็นกับเมื่อแล้วนะอยู่ทั้งหลังทั้งหน้าแล้วน่ะ
ใส่ครับมองไหน
ทั้งหลังด้านหลังหมดละ
อ๋อรูปพญานาค
รูปวาดนี่บ่ครับ
รูปพญานาครูปวาดลานนี่นะ
เออเชิญพ่อ
จังว่าได้มาหักอันนี้ออกนี่ย่านหมู่
ไปพ่อเข้าไป
ไทยบ้านที่ยังบ่
เดี๋ยว
พุ่น
เห็นดิ
เด้อนี่บอกผู้ว่าอยาก
ค่ะไปพุ่นเลยค่ะ
ไอ้
มันมาเกินมางานตัว
โอ้อันนี้บ่
โอ
บ่
มางานดิ
้ โอ
เอาเพิ่นอยากให้เห็นเนาะค่ะ
้
เพิ่นอยากให้
รูป
เห็น
เบิ่งเลข
พญานาค
นี่
รูปพญานาคที่
พี่มาพี่มาเอามาพี่
วาดไว้นี่บ่ครับ โอ้ เอาเฮากับผ้าเบิ่งซะก่อนนะพ่อเนาะ
ค่ะ
เอาไปก่อน
เดี๋ยวบัดนี้ตอนที่เฮาเว้าถึงแนวทางก็เฮาก็ยังค่อยนั่งอยู่กับหมองเนาะ
อยู่ซื่อ
ละนี่แหละเขาอยากให้เฮ็ดให้แต่พัดพญานาคไว้อยู่นั่นก็เลย
เอา
โอ้ที่เพิ่นบอกแล้วเบิ่งมาเบิ่งมันอัน
มักน้ำพญานาค
ๆอืม
นี้หมู่หมู่บ้านเฮาก็บ่ฮู้เนาะ
ย่าผ้าขาวเที่ยง
โอ
กับปู่ผ้าขาววั
ครับ
้
นอ๋อ
ย่าพระขาวเที่ยงปูพระขาววันสิ
จ้ะ
ผ้าขาวเที่ยง
ย่านี่ซื้อผ้าขาว
ครับ
ย่าผ้าขาว
เที่ยง
ลาอยากให้
เที่ยง
เทียบเพื่อนในพ่อนี่ว่าเอ้ยเฮ็ดพญานาคอ้อมหัวอ้อมห้าวให้
ปู่ผ้าขาววัน
อื
พ่อ อยากได้
เดี๋ยวเด้อพ่อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ เพิ่นว่าจังไดก่อนนะอยากเฮ็ดหยังก่อน
เพิ่นอยากกันเฮ็ดพญานาคอ้อมห้วยเพิ่น
อยากเฮ็ดพญานาคอ้อมหัว
เพิ่นก็เอาสิ่งของให้เอาละสิ่งของอันนี้อยากให้พวก
ครับ
FC แอดมินเนี่ยโปรโมทให้เนี่ย
โอ
พอได้ซื้อได้ขายเราบอกไปแลกเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเงินทอง
้
อื
อันที่ให้เบิ่งมื้อนั่นล่ะ
มค่ะ
ก็ว่าจังสั่นแน่เนาะ
เล็กไหลน่ะ เราก็บอกไปวิธีโพ้นเดี๋ยวก็ได้อีหลี
อันที่พ่อเอามาโชว์มื้อนั้นบอก
นั่นละนั่นละนั่นละ
ผมก็เห็นแต่ในคลิปหรอกเพราะว่ามื้อนั้นผมบ่ได้มา
อืม
นั่นละมันก็ คันเราใส่ไฟใส่หยังขึ้นมันก็สิ แตกต่างกันกับเฮาเบิ่งซื่อๆเบิ่งซื่อมัน
อืม
บัดนี้ไปไสแล้วล่ะบัดนี้พ่อ
มันนี่ก็อยู่นำนี่ละนำผู้ขานี่ละ
บ่อ๋อ บัดนี้เพิ่นนี่บอกเพิ่นอยากเทพื้นนี่ซั่นบ่
เนี่ยเพิ่นจะแค่พื้นปูนนี่เพราะว่า
ฮะ
เอาย่างย่าง
เดี๋ยว ไปมาย่างพี่ไปมาว่า
เอาย่างย่างบัดนี้
หม่องเดียวไปเลยบัดนี้
ช่วงนี้ย่างซะก่อนย่างเบิ่งให้ครบซะก่อนแล้วเขาจะค่อยไปนั่งเว้ากัน
ค่ะเดี๋ยว เขาจังไปนั่งในศาลานะคะ
เออ
ค่ะตอนนี้เขาก็เดินตามพ่อ
เฮ็ดอยากตามแล้วเพิ่นพาย่างเบิ่ง
จำไปก่อนนะคะ
พ่อจำผ้า
เพิ่นอยากเทพื้นจังไดแน่
เดินชมบริเวณเนาะค่ะเนาะ
นี่ละเทเบิดบริเวณนี่ละ
โอ้
เนี่ย ยังว่ามากหลายเนี่ยงามหลาย
ไล่พญานาคนี่บอก
อันนี้มากหลายงามหลาย
ไฟ ตัวนี้สว่างมาพี่เด้อจากให้คนกายมาขึ้นอย่างคนเห็นนี่สว่างมาให้พ่อนี่ไฟหลอดนี่
ครับ
อ
ถึงเลขื 10ก็เลย4,000ก็เลยซื้อมาให้
ม
ให้บางรายแย่งมาเสานี้ไอ้คนยึดหนทางมาให้เห็น
ปู่เพิ่นบอกน่ะติ
คนผมมันพ่อจากโซ่ไล่แล้วอย่างเรามักไล่ผู้เฒ่าคนมักไล่นะ
ครับ ครับ
มันบอกซั่นนี่
ครับ
เนี่ยคนมีวิชามันบอก
แล้วเพิ่นก็สิเทพื้นหม่องนี้เฮ็ดเป็นศาลาแม่นบ่ครับ
เฮ็ดเป็นศาลา
เป็นศาลาแล้วก็เทพื้นหม่องนั่งเนาะนั่นเนาะโตนั่ง
ย่ามมัน ย่ามพี่น้องน้องลงมาย่ามมัน เฮ็ดนั่นเนี่ยก็จะได้มานั่งนี่พามานั่งนี่ว่าซั่นนี่เพิ่นเว้ากัน
ครับ
เนี่ย
ยามแขกไปไทมากอะ
ไปแค่มาเขามานั่งนี้
มานั่งนี่ หม่องนี้ก็สิเทพื้นบ่พ่อ
นั่นล่ะสิว่าสิแค่เพื่อนนั่นล่ะ
โอ้นี่คือ
เราเฮ็ด อันมันเป็นน้ำตกไหลลงมานี่
ครับ
บักลารู้ความหมายบ่ว่าพ่ออยากได้หยังบ่ได้ละบ้าน
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อถ่ายมุมกว้างได้ไหมเนาะ
พ่ออยากได้หยังอันนี้เฮ็ดเป็นทรงผมฤาษีพ่อนี่ละบ้านนี่น่ะ
อ๋อ ยังบ่มีหลังคานะคะ
นี่ เนี่ยเฮ็ดเป็นผมทรงผมฤาษีพ่อ เอามากวนซะนี่แล้วก็ขึ้นพ้น เราเป็นปูฤาษีแล้วนี่สิแจ้งมันทรงผมฤาษีแล้วนี่
อื
นี่
ม
คือผมบางลายเราเฮ็ดเป็นผมเม็มยาวพูนทรงผมฤาษีพ่อเด้ออันนั้นคือพวงมาไล่ของค่อยพ่อนั่นน่ะอ้อมข้อพ่อไว้มัน
ครับ ครับ
พวงมาไล่ของค่อยพ่อแล้วก็เฮ็ดผมพ่อนี่เอาขึ้นพ้นแล้วบอกน่ะนี่ได้กำลังสิขึ้นไปแล้วเนี่ย
ครับครับ
นี่ผมฤาษีเด้
อ๋อ
โอ
เนี่ยสิแจ้งแล้วน่ะ
้นี่บอกครับแต่งเป็นห้านขึ้นไป
มันคือผม
แจ้งเป็นห้าแล้วเราว่ากวนนี่นี่
เนี่ยก็คือที่มี อันนี้ต้นหยังนะพ่อ
ต้นกระทวกโลกกับต้นนั้น
ต้นกระต้นลูกกับต้น
อันนี้มันยังไม่ซื้อมาหรอกนี่นะ
ครับ
ต้นกระทวกโลกนี่
ก็เราเพิ่นก็สิเท้าเครือขึ้นพุ่นแม่นบ่
ข้าวเครื่องกันพูนละ
ก็สิเป็นทรงผมฤาษี
ช่วงผมฤาษีเราบอกเฮ็ด้
โอ แต่งไว้ตามความเพิ่น
เขามาจินตนาการเองว่าเรียกเพราะว่าปูไม่แต่ปูบอกว่าดิ
ครับ
เทียบเพื่อนในพ่อนี่ แล้วก็จบตายพ่อบางเรื่องเพิ่นมาบอกเอาเล็บ
ครับ
มาเบิ่งเล็บพ่อเล็บพ่อนี่ป้าอย่าฆ่าเพิ่นตีซี่ ตีซี่ก็ไหวตีห้าแล้ว
ครับ
เล็บพ่ออยู่เพิ่นได้ไปเอามันก็แย่งไฟไปเอาก็ได้ยินได้เล็บนี่ เอามาติดเห็นแล้วก็ยังว่าบ่เขียนซื้อไว้บ้านเมียงเพิ่นบ่รู้จักนี่ว่าเล็บพ่อว่าซั่นเด้เนี่ยนั่น
เพิ่นบอกไปเอาเล็บ
เพิ่นบอกไปเอาเล็บเพิ่นพร้อมนี่นั่นน่ะนี่มานั่นน่ะนั่นเด้นี่
ตอนตีสี่
โอ้นั่นเด็ก
ไหน
โอ้
ขาว
นี่นี่นี่
เล็บพญานาคนั่นบอกพ่อ
นี่ในป่าหญ้าคา
เดี๋ยวเด้อไป
ไม่แม่ยายแหวนแล้วเบิ่งเล็บพ่อว่าซั่นดอก
ให้เบิ่ง
ฝันเนาะ
นี่ครับไป
อันนี้บ่เป็นฝันนี่นี่ยังควบแบบนี้นั่นนี่เล็บพญานาคนี่ป้าอย่าฆ่า
เพิ่นมาบอกให้ไปเอาอยู่ในป่า
บอกเอา
เล็บพออยู่ในป่าว่าสั่นครับไปนำเอา
มาที่เราเลยสาธิตที่ว่างที่บ้าน
ครับ
หัวพ่ออยู่นี่พ่อที่ยุ่งที่เด้อ
นี่
นี่สมเล็บนะเอ้า
เล็บพ่อนี่ทั้งนึงที่จมดินอยู่
เล็บ
ครับ
พญานาค
อันเงือกขานี่เงือกไงคนนี้พ่อ
ครับ
ที่แรกก็ตาแดงมาใส่แล้วมาตาแดงดิ
ครับ
พ่อมักตาสีชมพูเลยมาเปลี่ยนตาให้
ครับ
ตอกตาไก่ตอก3 บาท
นี่เป็นเล็บเนาะ
อืม
ครับส่วนนี้ก็คือเป็นหัวเนาะเป็น
อันนี้คือตา
ตัวนี้เป็น
ทรงส่วนหัวพญานาค
หัว ก่อนผมจะได้มาอย่างไรบัดงูใหญ่ขดเต็มในโกนี้นั่นละปูนั่น
ครับ งูใหญ่ขดอยู่ในโกนนี่บ่
งูใหญ่ขดในโกนี้ เพราะพอดีผมเป็นตาพิเศษที่ผมให้เพิ่นสิให้ผมรู้เบิดเห็นเบิดกูอย่างเด้
ครับ
เนี่ยงูใหญ่บัดนี้ โอ้อยากได้บ่ปูนั่นเพิ่นสิโดนจิตโดนใจผมเด้
ครับ
คันผมยังสิผมอยากได้
เบิ่งเนี่ยครับ คือหัวพญานาค
หรือว่าเสาหัวคืออันนี้
คักดีครับ
คืออยู่ดีเนาะ
เพิ่นอยากได้ต้นใดนี่
คือเนาะ
คือคัก
เพิ่นเฮ็ดให้เฮาเห็นว่าเฮาไปนี่
นี่ส่วนปาก
เอาตาใส่แฮ
โดนใจตัว
ข้างล่าง
งคือ
นั่นล่ะ
อันนี้ขึ้นไปนี่
นี่เบิ่งนี่นี่แฮงคือคักนี่
บาดนี้เอามาพา เครื่องให้พ่อเด้อว่าซั่น
นี่คือเป็นงอน เป็นงอนครับ
เฮ็ดริมใส่พ่อพร้อมตีริม
นี่เป็นหัว
ตีริมใส่พ่อพร้อมได้ริมแล้วก็ริมของ
ครับ
นี่นะคะประวัติก็
ริมของ
คงจะได้
เอานี่ล่ะที่ไปที่มาครับผม
ได้ริมของให้พ่อ เนี่ย
ค่ะ
นี่เบิ่งนี่นี่แฮ
ยังมาเอา
ปูเพิ่นมาอยู่
งคือเนาะ
มาแล้วรถไถลากมาแล้วบานนี้เอา
คือ ครับ
คือคัก
อันนี้นี่ วันศุกร์ที่4 3ค่ำนั่นเดือน3เวลาบ่าย3 โมง ก็ดีลากอันนี้ฮอดเพิงอยู่นี่โอ้ยแม่นี่เนี่ยแม่เพิง
ครับ
วันอยู่น้ำกันนี่ประมาณจัก20กว่าคนบ่นี่เห็นเพิงน้ำกันท่วง
ครับ
ลากกันมามือนั้น เอาบาดยามนี้พากันเห็นบ่ล่ะเห็นหรอกถามกันบ่มีผู้ใดเห็นเนี่ยล่ะ
อ
จักไปจังได๋ล่ะเพิงบึ้นบึ้นนี่มือลากมา
ืม
ลากมาเปิบบาดนี้
ตรงนี้กับตรงนี้ที่เห็น
ก็มาเข้ากับขี้หินสองก้อนนี่พอดีเนี่ย
หนูเห็นห้า
ใช่
วันนี้ก็เลยผู้เล่วันนี้ท่านอยู่ฟังเลยบาดนี้เอา
ครับ
หินสามก้อนนี่พญานาคเป็นผู้เลี้ยง
ค่ะ
หนึ่งห้า
ถามแม่ครู่เมืองอยู่ในตอนนี้เนาะค่ะแต่กับบ่รู้ว่า
เนี่ย เลี้ยง
FC จะมองเห็นบ่เนาะค่ะ
ให้พญาคันคากขึ้นไปรบกับพญาแถนเนี่ย
แม่ครูจะเห็นมี 7
มันเป็นนิทานในเรื่องหนึ่งเด้
มี
หนึ่งมี
พญานาคเป็น
1 มี
ห้า
ผู้สร้างหินสองก้อนสาม
5 ค่ะ
เนาะเจ็ดนี่ใหญ่ค่ะ
ก้อน พูดก้อนหนึ่งทั้งใน
ค่ะ
นี่ค่ะ
ครับ
7
มันสิอยู่นี่
หนึ่งห้า
นี้จะตัวใหญ่
ตั้งแต่
นี่นะ
ค่ะ
อันใบไม้ปกอยู่พุ่นละ
ห้า
จักมาตั้งแต่ไหนอยู่นี่
ค่ะก็คือ
เนี่ย
กลับมาเมืองเนาะค่ะ
มันจะเป็นนั่น
แล้วก็อีกคู่นึงแม่ครูจะเห็นตัว
หินสามก้อนให้พญาคากแล้วก็พญาแถน
สูงแต่ว่าตอนตรงนี้จะไม่เห็นถ้าไปยืนมุมทางพุ่นแม่ครูจะเห็น
เห็นบ่เนี่ย คันลบอยู่น้ำ ให้เป็นกบเกี่ยวหอยปากกุ้ง
เป็น 25เนาะค่ะถ้าจะมามุม
คันลบอยู่บนบก
แต่ตรงนี้เห็นชัดเจนเนาะค่ะเมืองจังใดก็เป็น 715
ให้เป็นช้างม้างัวควาย คันลบอยู่ทั้งฟ้าให้เป็นหงส์
ค่ะ
อืม
ละวานน่ะ
ครับ
ใจบุญ
เราบอกนิทานดูฟัง
เห็นคือ
ครับ
ใจ
แม่
เห็นคือแม่ครู่ค่ะนี่เลข
บอกนิทานดูฟัง
ค่ะ
เจ็ดนี่เลข
บาน
ใช่
หนึ่งนี่เลขห้าค่ะ
นี้ฝนลดอันลงมา
ซึ่ง 7มันจะอยู่ห่าง
พญาคันคากเป็นผู้ชนะ
ข้างเพื่อนเนาะนี่ค่ะกับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็เลย
กับห้าติด
ห่างเพื่อนซึ่งตอนแรกๆเลยแม่ครูเดินมาก็คือ
อัน ตั้งพญาแถนนี่เฮ็ดฝนตกเฮ็ดบังไฟตกลงมาเราบอกนิทานดูฟัง
7มันจะห่างเพื่อนแต่ 1 กับ5 จะอยู่ใกล้กันเนาะ
แม่ครู่จำได้ป่ะคะที่แม่ครู่มาเห็น
เนี่ย
แมนค่ะ
งวดนั้นที่ออก
หินสองก้อนหินนี่สิอยู่นี่
57
57
ตั้งแต่
เนาะค่ะ
แมนค่ะตัวแต่ตัว
ค่ะ
พัดไหนอยู่บ่ได้มาแตงเนี่ย
นั่นน่ะคือมันจะเด่นใหญ่เลยเนาะค่ะแต่ว่าอัน
โกนตรงนี้เป็น
อืม
นี้ก็ใหญ่อยู่
โกนครับก่อนที่เสียวมางูใหญ่ขดอยู่ในนี่หลาย
ค่ะแล้วก็แม่ครูก็จะบ
ในกดอยู่ในนี้
ตัวครับ
อกทุกคนเนาะค่ะให้เมือง
โดนใจตัว ทั้งที่ขันผู้อยากได้ผมสิโดนใจผมนี่ที่แรกเนี่ย
แต่พูดถึงว่าขันเฮามาเมืองในโทรศัพท์เดี๋ยวแม่ครูก็จะ
รถตามมากๆกับปึ้งดึงมาไล่เลยกับรถคว้างมาทุบเสื้อตกหินสองก้อน
สี่ให้ทีมงานเมืองว่าจะเป็น 15 บ่เนาะ
ค่ะ
นี่เลย
ค่ะจังมาเมืองค่ะ
ไอ FC เห็นเป็นตัวใดเนาะ
ก็เดียวเทียบปูนได้ยังไงอยู่ดอกเป็นบันไดขึ้นพองามแล้วว่า
เอายังเกาะ
ต้นสนด
โอ้
ต้นสนดมาปลูก ให้เฮ็ดคล้ายๆอยู่คำสนดนะ
ครับ
เขียนชื่อเขียนเสียงไว้พ่อเนี่ยพ่อมีชื่อเสียงโด่งดังคล้ายๆปู่ย่าปทุมมาปู่หยังก็ลังอยู่กันคำเดียวนะ
ปู่ศรีสุโธ
ปูสิโต
ปู่ที่โทษน่ะพ่อมีชื่อเสียงโด่งดัง
ค่ะ
พ่อจะไปเฮ็ดพระสร้างพ่อสิให้รถไม่หม่องจอดเลยแถวนี้พุ่นนี่ละว่า
อื
อืม
แล้วว่าไปพุ่นนี่
ม ครับ
รถที่บ่มีหม่องจอดเลยแถวนี้นั่น
เพิ่นสิพาเฮ็ดพาสร้างให้รถบ่มีหม้องจอดเลย
เพิ่นสิไปเฮ็ดพระสร้าง พญานาคโพไสละว่านี่บ้านเมียเขาสิเจริญนั่นตำบลนั้นสิเจริญละว่าน่ะเนี่ย
ครับ
ตามปู่เว้าเด้
ครับ
ตามปู่เพราะว่าผม
นี่คือปูเว้าเด้อครับเด้อบ่แม่นพ่อบ่แม่นพ่อจำเว้าเด้อ
บ่แม่นผมสิมาเสียแซงเอาดิ
ครับ
คันว่าอันเพิ่นบอกไปเอาเล็กไหลก็ได้
ครับ
แต่ว่าก็ มาตกลงว่าสิมันนี่ละขายแล้วก็สิมาเฮ็ดมาสร้างให้ปู่นี่ละ
ครับ
ขายแต่ว่าเราบอกว่าขายแล้วเราว่านี่เป็นแลกเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเงินทอง
ให้เอาไปแลกเปลี่ยน
ไปแลกเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเงินทองไม่มาสร้างให้พอ
ครับให้คน บูชาไป
เนี่ยละ
ครับเอา
ก็เลยอยากเอา เอ็ดมินเอฟที่เขามาถ่ายทอดถ่ายทำของนี้ครับผู้ใดต้องการก็ให้เขาเจ้าเขามาบูชาเอาซะ
ครับ ติดต่อมาที่พ่อเนาะ
ครับติดต่อมาแล้วก็แต่ว่ากัน หมายเลขทั่วก็หัวหน้าแล้วก็ว่าเสียลงให้อยู่ดอกว่า
ครับครับ
ก็สิสร้างพญานาคก็สิเทเพื่อน
ครับ
แล้วก็ที่จกเป็นทางลงไปคือจังปูว่าล่ะคันรับเงินทางมาหลายเด้เนี่ย
ครับ
คันเนาะขายนี่ไรเนี่ยเฒ่าแก่ใหญ่ๆลำๆรวยๆกันมีก็คืออยากได้ไปบูชาก็มาเอา
ครับ ครับ
อืม
น้ำผม เพราะว่าผมก็ได้มา ผมก็เบิ่งน้ำเสี้ยนพระเสียงหลายล่ะเพิ่นก็ว่าเหล็กไหลสั้นยอดเลยเพราะมันเป็นพญานาค
อืม
ท่านเห็นน้ำมูแล้วบ่มื้อ
ยังครับ
มึงเห็นแต่ในรูปนี่ซื่อ
เดี๋ยวค่อยเบิ่งก็ได้พ่อ
บ่
เอาเบิ่งตอนท้าย
คือว่าสิเบิ่งเพิ่นเนี่ย
ครับเดี๋ยวเบิ่งตอนท้ายเนาะให้เราบอกกัน
บ่แม่นว่าเฮาสิมาทำท่าบ่ทำท่าว่าดิเพิ่นบอกเขาเบิด
ครับ
มานี่บักลาเอ้ยว่าซั่น บักลาเรียนฤาษีก็ต้องไปค่ายฤาษีแต่ค่ายฤาษีเพิ่นเอามาเด้นี่
ครับ
ค่าอันนี้ค่าพรรษาอะไรเพิ่นไปเอาค่ายฤาษี
ครับ
เราบอกไปบวช อันบ้านดงไผวันพุ่นน่ะไปบวชปู่ฤาษีน่ะ
อืม
พ่อไปบอกไปบวชเด้อกับเอี้ยกับย่ายนั่นล่ะไป
ครับ
หาบ้านดงไผวันบ้านดงไผวันก็มีปู่ฤาษีอีหลีแล้วเราบ้านดุงบ้านทงบ้านไส้พุ่นน่ะ
ครับ
เราวันเขาส่งดอกมาสายเดียวกันตัวนี้ว่าซั่นปู่ฤาษีอยู่พุ่นก็ได้ ตัวผีบอกอยู่พี่กับคนบอกอยู่พุ่นอย่างนั้นดิ ผมก็ยังเงือดอยู่โอ้ยว่าซั่น ผมก็ยังเงือดอยู่ว่าเอาเป็นยังก็เปลี่ยนกันได้เปลี่ยนคนก็เปลี่ยนกันปู่บอกอยู่พี่
<laughs>
ที่แรกมันเปลี่ยนที่ตัวเนาะบอกคนนี่บอกคือแบบกัน
ค่ะ
เพิ่นมาเข่าผีเข่าเจ้าศูนย์เรียกตัวเขาเรียกเด้เนี่ยผมกินเหล้านี่แม่นี่ตะกี้ผมกินเหล้าเมายาเด้ เพิ่นสิมาส่งมานั่นรอดบาดนี้เลยเพิ่นส่วนเมียส่วนเอี้ยพระข่อยไปอัดหัวอัดห้อยแน่ปู่คือเขามาส่งข่อยแท้ว่าซั่น
ครับ
พอดีไปแล้วปู่ฤาษีเราไปเขาส่งเราไปมาล่ะแล้วก็หัวโขนหัวอย่างเงี้ยแล้วก็เขา โอ้ปิดรู้ไม่ได้นะท่านรักเป็นลูกท่านมาก่อนแล้วว่าน่ะ
ครับ
กลับไปต้องไปจุดธูป16 ดอกต้องดูแลรักษาท่าน
อืม
เมื่อดูแลรักษาท่านแล้วอยากได้อะไรขอจากท่านท่านให้ทุกอย่าง
ครับ
นี่เลยก็ว่าขอนี่ก็มาขออันนี้เพิ่นไปปีนหูปีน้อยดิเป็นลูกท่านมาก่อน
เพิ่นบ่ให้ปิด ครับ อันนี้ FC อาจจะฟังบ่เข้าใจเนาะครับปิดหูปิดห้อยอย่างเช่นว่ากรณีว่ามีคนไปรับขันเป็นการเปิดทวารเขาเรียกว่าเปิดทวารเนาะแม่ครูเนาะ
เนี่ย
ประมาณทั้งเก้า
เปิดทวารทั้งเก้าแล้วก็เฮาสิสามารถส่งหรือว่าสื่อให้เพิ่นมาเข้าเฮาได้มาสื่อสารกับเฮาได้ครับนี่คือว่าถ้าเฮาไปปิดหูปิดห้อย ปิดทวารก็คือสิบ่สามารถสิมาเข้ามาสื่อสารกับเฮาได้นะครับนี่คือที่พ่อจำเพิ่นอธิบายเนาะ
นั่นแหละมันนั่นแหละที่เป็นใจทั้งสั้น
ครับ
เขาก็ว่าไปตามปูบอกนี่แหละ
ครับ
ซาผีบอกเนาะกับผีบอกไปยังไงก็ไป
ครับ
มานี่วันที่14มาเด้อไอ้หนูนะ เพิ่นเฮ็ด14ค่ายใหญ่เพิ่นมาดิ
ครับ
ลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นมาเป็น20 30คน
ครับ
ไปท่านแล้วพระยาแวนข่อยบ่เคยเห็นที่พาข่อยไปแน่ท่านก็ปุ้ยเราบอกไปน่ะ
อืม
ไปแม่บางลาไว้ไปแล้วเขาเจ้าลุยฟืนลุยไฟกันไปแล้วโอ้ยก็บ่ไกลนำเขาเจ้าเนาะกับพรรษาวันนึงมันได้
อืม
จักพูดจักศีลบ่ล่ะบ่ได้หลายดิ
ครับ
โอ้ยผมบ่กล้าเด้อคุณแม่เอ้ยดอกแม่ปู่ฤาษี
ครับ
คือบ่มาลุยไฟโอ้ยผมบ่กล้าดอกคุณแม่เอ้ยจังดอกผมก็ว่าตั้งแต่เปลี่ยนฤาษีนึงจังดอกวิชาความก็มันเก่ง วิชาความเพิ่นก็บอกเขาสวดเขาท่องเขาอย่างที่เขาสวดเขาอย่างนี้
ครับ
จังว่า สูตรทองก็มีตั้งแต่ไล่คอไล่ทุกข์ไล่โศกไล่โรคอะไรแล้วนี่ล่ะพวกก็ต่อเขียนนี่ล่ะจังว่าได้สู้คำสู้ขวัญสู้หยังก็ได้มาสู้ขวัญนี่ปู่นี่เด้
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าขันนี่คือยังบ่ทันได้รับแม่นบ่ครับ
อันคันฤาษีอยู่จังพุ่นบ่
บ่ทันได้ ปกติบ่ทันได้ไปเรียนขันแม่นบ่ครับ
เรียนบ่เรียนเราสิเรียนอยู่นั่นในนี่เลยเรียนแล้วเราก็สิเฮาอยู่
บ่
นั่งสมาธิอยู่อันเถียงนา
อ๋อ
นั่งสมาธิเราก็สิเข้ามาเอาเวลาสวดไปเรื่อยสวดน้ำไปสวดน้ำไป
ครับครับ ครับนี่ก็คือพอจำเพิ่นก็เลยสิสื่อได้อยู่ตลอดมีหยังปู่เพิ่นก็สิมาบอก
มาทำแล้ว คือได้คุยกันได้ตัวแต่ว่าผู้น่ะจะเป็นคือผมดอก
ครับ ครับ
มือหนึง นอนอยู่เถียงนานี่เสียบลงลุกลุกลุกขึ้นเหี้ยพาไปเที่ยวพุ่นนี่พาผมไปเที่ยวพุ่นนี่
อืม
นะจึงว่าเพิ่นทอเหี้ยขี้จังซี่แล้วก็ไปตีสิเรียกนั่นละ นั่นละ
เอาพ่อ
ว่าแต่ฝันเพื่อมันเป็น
เป็นโลดบ่
รู้ดีเพิ่นพาไปเที่ยวมาลูก
ครับ
วัน
ว่าแต่เกินนี่ดอกเหี้ยเห็นลูกปลาดูแล้วมันสิบ่ยากแต่ลูกปลาดูอยู่ได้ให้ผมเนี่ยผมมักว่านปลาดูเด้
ครับ
ยามใดก็ยากกันปลาดูไปแล้วว่าเอาไปตามไปเนาะ
เอาวันนี้ว่า เรื่องปัญหาของงวดนี้ดูพ่อเอามันก็
ค่ะ
ของงวดนี้
สิยาวไปแล้วมัน16นาทีแล้วตอนนี้
เอามันเป็นจังซี่
อ่ะ
อันนี้มาแล้วตัวบ่เนี่ย
ถ้าว่าทางมีหลายเส้นทางนี่เป็นจังไดก็
เอาสมมติให้คุณพ่อเขียนใหญ่ๆ
ทางมันสิมาจังซี่ มาจังซี่ มาจังซี่เราบอกให้เรา
มันบ่เห็น
บอกให้เรียกเอาเส้นใดเส้นหนึ่ง เส้นนั่นนี่มันสิพาเฮาไปรับเอาโชคเอาลาภได้บักหลาเอ้ยว่าซั่นเส้นใดเส้นหนึ่งนี่เรียกเอาบักหลาเรียกเอา วันนี้ ใส่ดินนี่เราขีดใส่ดินเด้
อ๋อ ครับครับครับโอ้
ขีดใส่ดินนี่
พ่อถือไว้นิ่งๆเด้อ
พ่อถือนิ่งๆค่ะ
ถือนิ่งๆเด้อ คือเป็นขีดคล้ายๆกับเป็นดอกจันจังซี่เห็นบ่ครับขีดทับไปทับมาทับมาทับไป
นี่ก็เส้นทางแล้วว่านี่
แล้วว่านี่คือเส้นทางทางสิพาไปเอาโชคเอาชัย
ให้เรียกเอาเส้นหนึ่ง
ไล่เอาเส้นหนึ่ง เดี๋ยวคุณพ่อตีจังไดบัดนี้
ห่วยพระพี่พระน้องตีใส่81นั่นแหล้วเลขหนึ่งใส่ลายอยู่แต่เลขหนึ่งเนาะ
อ๋อ อ๋อมันมีแปดทางบ่
มันก็มีแปดเส้นเนี่ยแปดทางเนี่ย
โอ
จังไดก็แปดทางคือเก่านั่น
้มันมีแปดทางอีหลีอ่ะ
หันมาทางนี้นะแม่
อ๋อ
คุณพ่อที
สรุปแล้วว่า 81
แล้วว่า 81
ครับนี่คือที่มาของ 81เด้อครับพี่น้องครับ
81 ที่พ่อ เอาคุณพ่อหันมาทางนี้ค่ะ
ที่มาของ 81
ครับคลิปแรกนี่
คุณพ่อเขียนเอาอยู่ตรงๆค่ะ
นี่เส้นทางนี่ครับขีดไปขีดมานี่ 8เส้นทาง
นี่ละค่ะเส้นทางคุณพ่อตี
บาทนี้คือเรามาซ้ำบาทนี้
ครับ
เราซ้ำพร้อมนี่
ตีเป็น 81เนาะค่ะ
เพิ่นมาซ้ำแล้ว
เพิ่นมาซ้ำนี่ตัวนี้ก็ได้ เพิ่นมาซ้ำนี่ เราแบกลูกปืนใหญ่มาให้
ครับ
ค่ะ
ลูกปืนมันก็น้ำปอคือเมียมันก็เป็นแปด
ครับ ครับ
ลูกมันก็เป็นหนึ่งกับแปดหนึ่งคือซ้ำมาเนี่ย
อ๋อ
ซ้ำคืองวดที่เถียงมาแล้ว เพิ่นเราจะมาซ้ำแบบนี้เลยผมก็มั่นใจล้วนแล้ว
คือมาซ้ำปัญหาให้แล้ว
ซ้ำมันหายแล้ว
ซึ่งความหมายของปัญหาคือเลขตัวเดียวกัน
เลขตัวเดียวกันแต่ว่า
เป็น 1881คือกัน
นั่นละ
ก็เลยมั่นใจได้แล้ว
ก็เลยมั่นใจได้
ครับ
มันกลับหัวที่ตัวเลขนะ
บ่เป็นหยังอันนั้น
เออเออเอออ่ะเออ
เส้นทางเรา
ปัญหาปัญหาก็สิเตียวส่วนสองสีบ่ได้ที่สิว่าเป็นปิดไว้นะนี่มา
ตัวนั้นบ่แม่นเด้ออันตัวเลขหันบ่แม่นเด้อครับอันนั้นเบอร์โทรเพิ่นนะ
81 ตัวเดียวเนาะ8 5 81ตัวเดียว
ไงปึ๊บรถปั่นบางพุ่นเนี่ย
ฮะ
นั่นมากูสิลงเงามันอยู่ว่าบ่ลงดอกไว้มันเหลียว
แม่ซุปเลย
ครับ
ของสั่งวางอยู่นะ
ครับ
กูสิหัวไปลงพุ่นมันหัวไปก็พอดีหูเมีย
ครับ
หูเมียก็แล้วแล้วขึ้นนั่น
ค่ะ
มือรุ่นมาเพียค่อยมาซ้ำดิ
นี่เนาะค่ะที่
ครับ
มือรุ่นมาผมมาซ้ำเพิ่
กระจำเพิ่นได้
อืม
นก็เอาแบกลูกไปเงี้ยมาอีกคือเก่าละ
สื่อออกมานะคะ
บ่
นั่นล่ะคือเพิ่นซ้ำแล้วซ้ำอีกนะ
อืม
ค่ะมันก็จะส้นอยู่ตัวหนึ่งเนาะค่ะที่แม่ครู่มองเห็นเนาะค่ะที่แม่ครู่เห็นมันก็จะส้นกันอยู่ตัวหนึ่ง
บาดนี่ เคลื่อนสุดท้ายบาดนี้ยัง เคลื่อนสุดท้ายเด้อ แต่ว่าผมก็ตีหอนี่มาผมก็ตี5ตี6แล้วผมก็ซื้อตัวนี้ล่ะ
จังมาเบิ่งเนาะค่ะ
ค่ะ
บัดเรามาซ้ำจังซี่
ครับ
มาซ้ำมา บักน้องไส้บักตุยกับบักปุ้ย เอาไอ้ไปบุญเลยเจ้าพ่วงมาลองไปปูเนี่ยว่าซั่นไอ้นี่ก็ได้พ่วงบักไงไอ้นี่ก็ได้พ่วงบักไงไอ้กับน้องกัน บักตุยนี่ผมก็เลยคิดว่าบักไอ้เป็นนี่เป็น6 บักปุ้ยนี่เป็น
ก็จะมี 85 เนาะค่ะ แต่ว่าส่วนตัวแม่ครู่ก็
อื
5เขาว่า
ม
เป็น 85เนาะปืน
ฝากไปปูเพื่อเลข3 ตัวผมก็เลยตีเอา8
ครับ อืม
เนี่ย6 5
ค่ะ
ครับ
8ตีเลข3ตัวน่ะ
อืม
ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยตีไปจังซี่ที่เลขปูน่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเลขปัญหา เราบ่บอกนั่นดีเพราะว่ามันนั่นเราเป็นปูฤาษี
ครับ
ค่ะ
บ่บอกเป็นโตตรงๆสิบอกเป็นปัญหามาครับ
นั่นละ
คุณพ่อโซ่นี่ดีกว่า
กล้วยคือกันเราจูงกล้วยมากคือกัน
พ่อบ่โซ่นั่นโซ่นี่FC เพิ่นจะได้เห็นคุณพ่อโซ่ตรงๆเด้อค่ะ
เอา
นี่แหละครับแต่ว่าหาหนึ่งนี่เป็นมาจังไดเนาะหาหนึ่ง
คุณพ่อโซ่ตรงๆใส่นั่นเลย
หาหนึ่งนี่
คุณพ่อบ่เอียง
ที่แรกมันก็เป็นนั่นตัว ผมมันเว้าไกลไปน้องนึงเนาะ
เบิ่ง
เป็นหลานกับยาย ขี่รถมาดิ
ไม่เห็นดอก
กับผู้แบกลูกปืนมาให้ละ
ตา เราไม่ถือตาเราไม่
ครับ
หลานผู้น้อยมาตาตามาห่วยผมมันหาหนึ่งนี่บ่ยายแผนมาซั่นมีหยังบักหลามาซั่นหยังอีหลามาซั่นก็พอดีเขาก็จอดรถเปิดรถพอดีผู้โซเฟอร์ก็เปิดประตูรถก็ แบกลูกปืนใหญ่มารถเอาหนีมาซั่น
อืม
บาดนี้แบกมาก็ซี่ใส่ดูกสวงมาพร้อมนี่
ครับ
ห่วย มันสิบ่หาหนึ่งบ่ยายแบกเป็นลูกปืนหนึ่งก็ตีมาใส่ข่อยก็น้ำหาดิซั่นดอก
อืม ครับ
ก็เลยตีมาอย่างนี้ก็ทั้งหลานเอื้อนใส่เนี่ย
อืม
ครับ
เลยตีใส่หาหนึ่งน้ำ
ครับ
ล่องๆลงมาไปยังเฮาหันพากมาหนีมาซั่น
ครับ
นี่ล่ะ
ตัวที่พ่อมั่นใจที่สุดนี่คือตัวไหนครับ
ตัวมันใจนี่ก็ตัวพี่แล้วตัวพี่
81
81 เนาะครับเนาะ
แล้ว
อืม81กับ 56
81กับ 56
1
แต่ว่าไปซื้อเมื่อวานนี่ตัวนี้
มันบ่ครับ
จำเพิ่น
ซื้อแต่บนอย่างเดียวเลยแต่ว่าตัวนี้ซื้อแต่ล่าง
ครับมั่นใจ
อืม
เจ้านั่นแต่ว่าเจ้านี่มันเลยก็เลยมาบนบวกล่างไว้เบิดมี6มี5มี8มี
81กับ 56 ครับ
แล้วมี1 ทำนั่นล่ะ
อ๋อครับผม
มีที่ตัว
สรุปตัว
เอาก็สรุปตัวที่คุณพ่อมันมั่นใจก็คือ81 กับ56 ครับผม
แต่ว่า ที่ให้ไปมื้อนั่นก็
ค่ะ
3 คืนแล้วบ่ได้
ครับ
เฮียไปให้ผู้นี้
ครับ
ภาษาเฮียผมก็น้ำต้มน้ำชากาแฟกินอยู่ เมื่อนั้นเพิ่นก็ลิ้นๆดอก ภาษาเฮียเพิ่นก็เป็นภาษาผีเนาะก็กู้กี้กู้กู้กี้กู้กี้กู้ก็ไปตามภาษานั่นล่ะ
ครับ เป็นคล้ายๆผลึกเด้อครับเด้อคล้ายๆก้อนถ่านแต่หั้งเป็นผลึก เป็นผลึกเบิ่งแล้วสิมีบางตรงที่เป็นบางๆนี่สิเป็นใสๆสะท้อนแสงสีเขียวๆก็มีครับสีเหลืองๆก็มีครับ เบิ่งในดีอาจสิบ่ชัดครับนี่ก็คือ ปู่ตาเฮาเนาะเพิ่นบอกว่า
บอก
ให้
ที่เอา
เอาไปแลกเปลี่ยนเป็นทรัพย์สินเงินทองเพื่อที่จะมาบูรณะตรงศาลดอนปู่ตาแห่งนี้ครับผม กะลองเบิ่งครับผู้ใดมีบุญวาสนาอยากมาชมเนาะครับก็สามารถติดต่อ มาได้นะครับติดต่อคุณพ่อพ่อจำมาได้เบอร์พ่อจำเบอร์ยังก่อนนะ
เดี๋ยวขึ้นทางช่องให้มีอยู่ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นทั้งช่องเนาะเดี๋ยวขึ้นเบอร์พ่อจำเดี๋ยวขึ้นเบอร์พ่อจำไว้ครับผมมาเบิ่งใกล้ๆครับเบิ่งในนี่น่าจะบ่ชัดครับ
ค่ะ
แต่ว่าเบิ่งแล้วบ่ธรรมดาครับเป็นอีหยังที่บ่เคยเห็นคือกัน
มีบุญญาวาสนาดิจังค่อยเห็นดิก็ได้จับได้บ่ายดิของมันนี่มันของเทวบุตรเทวดาเนาะ
เป็นลักษณะของผลึกครับ ครับ
มันเฮ็ดมาให้เฮา
ของดีครับปู่เพิ่นให้มาครับ
ผู้ข้าก็บ่เคยเห็นจักเที่ยจังว่าได้รอหาเสี้ยนพระเสี้ยนอิหยัง
เอา ครับ ไผ
ไป
ไปทั้งหลาย
ครับไผสนใจครับติดต่อผ่านทางพ่อจำได้เลยครับเบอร์พ่อจำเดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ครับผม